แบบนี้
พอแล้ว คุณน้อย
เฮ้ย กล้าทีกูเหรอวะ
เออ
เอ้า
ทำไมกูจะไม่กล้า
มึงกล้าขึ้นเสียงกับกูเหรอ
มากกว่านี้กูก็ทำมึงได้
มากกว่านี้คืออะไร
อ้าว
มึงจะทำอะไรกูได้
ก็ทำแบบนี้ไง
โอ๊ย
อุ้ย
เนี่ยแบบนี้
อุ้ยไม่โดนเพื่อนไม่โดน
ทำไม
กลับเลยไม่ต้องลาใครแล้ว
ทำไม
เล่นลิเกเล่นลิเกให้เรียบร้อย
ชอบจังๆเลยชอบจังๆเลยเรียกคนโน้นคนนี้มาตีตีพัวตีพัว
เออ เออ
ไม่ได้เป็นคนเรียก
แล้วใครเรียก
ไอ้นี่เรียก
ไอ้เติ้ลเนาะ
มันเลย
เออ
มัน
เนี่ยเนี่ยแล้วเด็กสาวๆเนี่ยเห็นไหมเด็กสาวๆเนี่ย ไอ้เติ้ลมึงชอบจังเลยนะมุกแบบเนี้ย
ไม่ได้เล่นเลยครับไม่ไม่เกี่ยวแล้วผมบอกว่าอย่าเล่นมุกนี้ครับ
ฮะ
กูบอกแล้ว
ผมถ้าจะเล่นมุกอะไรแต่ละอย่างต้องถามหัวหน้าว่าเขาให้เล่นไหมครับ
เออ
ลุงฟ้าไงหัวหน้า
หัวหน้าผู้น้องครับ
แล้วมึงไม่ใช่ไงล่ะ
เออไม่โดนอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
ฮะ มึงชอบใช่ไหมมุกเมื่อกี้มึงชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
งั้นมึงตีกู มึงกล้าไหม มึงกล้า
กูอยากฟัง
สมตีนี่ มึงนี่ติดสินบนเหรอ
ไม่เอาครับ
เปลี่ยนชุด
ท้าฉันเหรอ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดปรับ wireless พี่นุ่นขึ้นหน่อยเบิร์ด ขอดังดังลั่นลั่นเบิร์ด
เฮ้ย
มึงกล้าไหมล่ะ
เออ
ฮะ ถ้ามึงกล้าเนี่ยเอาให้คนบ้านโป่งเขาลือไปเลย
เออ
ไอ้ตีกูกล้า แต่อย่าร้องนะเอาแค่กัดฟันก็พอ
อะไรนะ
เอาแต่อ๋อ ผนังเดียวกันห้องติดกัน
บอกว่า กูตีได้
เออ
แต่อย่าร้องนะ
ทำไม
เอาแค่กัดฟันก็พอ
กา
เฮ้ย ตลกมากเหรอ
คุณอำนาจ
โอ้ย
คุณอยากลงโทษใช่ไหมคะ
โอ้ย
ถ้าหากว่าคุณอยากลงโทษใครสักคน
นั่นแน่
ตีวาสนาแทนลูกเถอะ
อยากโชว์พลังเสียงก็ไม่บอก
เธอจำไว้นะฉันจะตีเธอ ถ้าเธอเจ็บมากแล้วก็
โอ้ย
เธอก็ร้องมาเลย เธอจำไว้ เธอต้องไปสอนลูกเธอทีหน้าทีหลังอย่าทำแบบนี้โทษ
โอ๊ ย ไม่ต้องห่วงแม่ ไม่ต้องห่วง ไม่เป็นไรค่ะคุณน้อยหนา ถ้าหากว่ามันสะสมแก่ใจคุณกับการลงโทษฉันยอมค่ะ
วาสนาเธอจำหรือยัง เธอจำหรือยังสิ่งที่ฉันสอนสิ่งที่ฉันบอกเธอไปสอนลูกเธอบ้างถ้าเธอไม่สอนเธอจะโดนมันโทษ
โอ้ยเหรอ โอ๊ ย โอ๊ย
อะไร
ออกไปทำไมอ่ะ
ไปเข้าชั้นเลิกชั้นล่างเข้าอีหาย
วันนี้มึงนั่งนี่อีเทานั่ง
ลงโทษ
หัวเธอบ้างเธอจะได้ไปสอนลูกเธอ
ค่ะ
กูว่าเราเข้าแล้วให้มันเล่นกันสองคนไหม
จะรีบเข้าไปไหนกูอยากดู
ลักษณะมันซีดจังเลยน่ะ
เป็นคนตีแล้วจะซีดทำไม
เออ ถ้ามึงสูดมันเข้าไปได้คงสูดไปแล้ว
เจ็บ เจ็บแทนไงเขาเหมือนคนคนเดียวกันเวลาตีเขาเจ็บแทน
อ๋อ
มันเสียวมือ
เสียวฟันอะไรเงี้ย
เสียวมือไง
อ๋ออ๋อ
เสียวมือ
เสียว
อ้าว
กูไม่เคยอ๋อแบบมันเก่งจัด
เออ
ถือไม้เนี่ยไม้เนี่ย
เสียวมือ
ใช่ไง
มันเลยเสียวแป๊บ
เสียวแป๊บๆเดี๋ยวก็หายเสียวแล้ว
แป๊บเดียวเอง
เฮ้ย เธอจำไว้ไปสอนลูกเธอ
คุณด้วย